แหม่ตอนนี้ <coughs> สงสัยจะ กินแห้วกันทั้ง8พรรคแล้วครับตอนนี้ <laughs> โอ้โหนะชลน่าน พิ <coughs> ธากินแห้วไม่พอจะพาชลน่านกินแห้วด้วย นะ หลังจากที่ นะครับชลน่านเนี่ยนะ ไปเจรจาไปกินช็อกมิ้นท์กับทั้ง8พรรค ไม่ใช่8พรรคดิ เจรไป พรรคฝ่าย ตรงข้ามนี่นะ ไม่ว่าจะเป็นอนุทินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พิรพันธ์ นะ ก็ปรากฏ โดนโจมตีเละเทะ นะครับโดนแบน ช็อกมิ้นโดนอะไรต่างๆถึงขั้นไป ให้สัมภาษณ์สรยุทธ์บอกว่าถ้า จัดตั้งไม่ได้หมดปัญญาก็ต้องให้พรรคอันดับ3ก็ต้องให้เสี่ยหนูจัด นะ โอ้โหงานนี้ ก็คือต้องฉีก MOU ครับ ดูทรงแล้ว เสี่ยหนูน่าจะได้เป็นนายกแล้วมั้งอย่างนี้ เพราะถ้าเสี่ยหนูจัดเสี่ยหนูเขาจะให้ใครเป็นนายกอะถ้าไม่ให้ตัวเองใช่ไหม แต่ว่าเสี่ยหนูเขาจะเอาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นะครับ เรียกว่าเป็นเสี่ยหนูมามืดเลยตอนนี้ นะ เพื่อไทยเองก็อาจจะมาร่วมรัฐบาล กับเสี่ยหนูก็ได้ นะครับกับลุงป้อมก็ได้ ใช่ไหม แล้วก็ฉีก MOU ให้พรรคก้าวไกลเป็น ฝ่ายค้าน เผลอๆอาจจะมาร่วมกับประชาธิปัตย์ก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ณจุดนี้ นะครับ เพื่อไทยจะไม่ยอมกินแห้วคนเดียวฮะ นะ จะไม่ร่วมกินแห้วกับไอ้ก้าวไกลหรอกมั้งไอ้วินว่า เพราะ นะครับอดอยากปากแห้งเหลือเกินตรงนี้เอายังไงก็ได้ล่ะขอให้เป็นรัฐบาลไว้ก่อน นะ ส่วนจะไปรอดไม่รอดเราค่อยว่ากันเป็นสักปี2ปีก็ยังโอเคแหละ ใช่ไหม นะฮะแล้วถึงขั้นบอกว่าโอ้โห อะไรนะเสียงข้างมากไม่ใช่เสียงของฝ่ายก้าวไกลนะแต่เป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่เขานู่นน่ะ รวมกันได้180กว่าเสียงนู่นน่ะ ภูมิใจไทยพลังประชารัฐ ชาติไทยพัฒนา รวมไทยสร้างชาตินู่นน่ะเขาได้เสียงมากกว่า นะไม่ใช่ว่าไอเนี้ย150เสียงแล้วเป็นฝ่ายข้างมากไม่ใช่ว่าอย่างนี้โอ้ นี่เป็น คำพูดจากชลน่านเลยนะไอเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะ <laughs> ก็ถ้าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่รวมเพื่อไทยแล้วเห็นไหม เพื่อไทยก็จะวางตัวเป็นเหมือนแบบว่า ไม่เอาก้าวไกลอ่ะ นะครับ ตอนนี้ก็ดูกระแสสังคมอ่ะสังคมว่าจะเอาไงแค่นั้นแหละนะครับ ชลน่านก็เลยพูด ไปบอกพรรคอันดับ3ซะเลย นะ ถ้ามันจัดตั้งไม่ได้ก็ สรยุทธ์ถึงกับอุ้ยเลย <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้นะสรยุทธ์คงต้องกรี๊ดกรี๊ดอ้ากรี๊ดสิครับกรี๊ดเลยอะ <laughs> นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะเดี๋ยวจะรอดูหน้าสรยุทธ์คงกรี๊ดทุกวัน <laughs> นะ ด้อมส้มก็กรี๊ดตามกรี๊ดสิครับกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด <laughs>
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ